สวัสดีครับผม สวัสดีในรอบสายๆครับผม ก็พาพี่น้อง มาหา จิลอหรือจิโป่มครับผมพี่น้อง มาโจมมาดักไว้ตั้งแต่เช้าๆพุ่น อ่ะตอนนี้ก็ประมาณ สิบโมงเช้าเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า ดักจิลอดักจิโป่มนี่ สิได้จักโตพี่น้อง อ่ะมาลุ้นน้ำกัน พอสิได้ กับเขาวบ่พี่น้องมื้อนี้อ่ะไปลุ้นน้ำกันครับผม เบื้องหลังแรกครับผมเบื้องอันแรกเบื้องแรก โอ้ย มันเอาขี้ดินขึ้นมาอันครับผมพี่น้อง นี่ เดี๋ยวเขาจะใส่ไม้พี่น้องนี่มันเอาขี้ดินขึ้นมาอัน อ่ะเดี๋ยวขอใส่ไม้กันครับผม อ่ะมาเบิ่งอันที่สองครับผม มันดันขี้ดินขึ้นมาพี่น้อง เต็มเลย ขี้ดิน เดี๋ยวขอเซ็ตเดี๋ยวว่าโจใส่ไม้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปเบิร์นไม้ครับผม อันที่สามครับผม ยังไม่ได้พ่อโตอยู่ครับผมพี่น้อง โอ้ย มันดันขี้ดินขึ้นมาพี่น้องเอ๋ นี่ มันบ่เข่ามันดันขี้ดินขึ้นมาไหม มันเกิดยังขึ้นครับผม คือว่ามันมันปิดหูมัน มันบ่โล่งบ่ในแนวใดนี่พี่น้อง อ่ะเดี๋ยวเขาใส่ไม้อีกก่อนครับผม อ่ะมาเบิ่งกัน อีกอันหนึงครับผม ยังไม่ได้พอโตอยู่ครับผมพี่น้อง โอ้บ่เข่าพี่น้องตัวเนี้ย ยังบ่เข่ายังบ่เข่าตัวเนี้ย อ่ะเดี๋ยวไปอันใหม่ต่อครับผม อ่ะเบิ่งกันอีกครับผม ตัวนี้ <laughs> ใส่สองอันเลยใส่คู่เลยครับผมพี่น้อง เรียบร้อยครับผม ตัวนี้เรียบร้อยเขาแล้วเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเอาไม้เบิ่งครับผม นี่ อยู่ข้างในครับผม นี่ครับผม ตัวแรกแขกหมาน เรียบร้อยครับผมตัวแรก อ่ะเบิ่งในต่อครับผม ตัวหนึ่งครับผม ครับผมพี่น้อง นี่ตัวหนึ่งที่สวยเลยครับผม แล้วก็ไป เรียบร้อย สองแต้มครับสองแต้มไปกันต่อครับผม ตัวหนึ่งครับผม นี่ อยู่ในหูพี่น้อง นี่ นี่ครับผม สาม ไปกันต่อครับผม อีกตัวหนึ่งครับผม นี่เห็นตัวหนวดออกมาเนี่ย ครับผม เรียบร้อย ไปกันต่อครับผม อีกอันหนึ่งครับผม เรียบร้อยครับผม เอา เขาหู้แล่นเขาหู้อีกคือเก่าพี่น้อง ในก้นเอาโอ้ย ง่ายๆนี่ไม่ยากอีกอยู่ เนี่ย แล่นเขาหู้เก่า เนี่ย โอ้เอา ใส่ไว้ เก็บ ไปต่อครับผม อีกหลังหนึ่งครับผม ตัวนี้ยัดเข้าไปในหูเลยพี่น้องนี่เหลือไปซ้ำนี่แหละ เรียบร้อย นะ เห็นแต่ขาครับผม เห็นแต่ขา โอ้หมันอยู่พี่น้องเขาหลายอยู่เขาเขาดีอยู่พี่น้องเพราะมันอยากแดดเนาะพวกนี้มันเลยออกมาอัดหูมันดีพี่น้อง อ่ะเอาออกมาเบิ่งครับ แล้วก็โดดของหูอีกพี่น้องเลย หูอีกวะ ออกมาแล้วอุ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บนี่ โอ้ยเข่าแต่หูเก่าพี่น้องโอ้ย เอาเข้าไป นี่ ครับผมพี่น้องนี่ แต่การเยอะเลยนี่พี่น้องเลย แต่หลายโตเติบอยู่พี่น้อง โอ้ย ในขวดเลยครับผม นี่โอ้แต่การอยู่ได้แต่การอยู่พี่น้องแต่การอยู่นี่ ฮะแต่เขาไปเบิ้งไอ้ พวกอยู่ไอ้ต้นมะลำไยพี่น้องมานี่ ว่าสิเขาหรือบ่พี่น้องอ่ะไปเบิ้งครับผม เขาดีอยู่พี่น้องเป็นไม้ปลามันพี่น้อง ปลามันที่เขาหื้อแล้วเนาะ ถือว่า เขาดีอยู่พี่น้องเขาดีอยู่ พอมันแดด ถ้ามันแดดนี่โอ้เขาดีคักพี่น้อง ว่ามันสิส่องเห็นแดดเนาะ แล้วมันสิออกมาปิดหูมัน คือตอนคลิปบ่าวโจ้ใส่ให้เบิ่งที่ว่า ทดลองเนาะพี่น้องเนาะใส่แปดเก้าอัน มันยังเขาเนาะพี่น้อง แต่ถือว่าเยี่ยมยอด สุดยอดอยู่ ไม่ต้องขุดยากพี่น้องใส่เอาเลย อ่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันข้างหน้าครับผม อ่ะตัวนี้พี่น้อง ตัวนี้เด็กขุดเอาเพราะว่ามาเมื่อเช้าเนี่ยบ่เห็น บ่เห็นมันเนาะ บ่เห็นมันพี่น้องตัวนี้ นี่อยู่ในหูนี่ล่ะ อ่ะเดี๋ยวคุยในเมืองแป๊บนึงครับผม อ่ะนี่พี่น้อง เพราะว่ามาเมื่อเช้านี่บ่เห็นบ่เห็นมันเด้เมื่อเช้านี่ ก็เลยได้ก้นเอารอบนี่ เห็นขวยพอดี บ่าวโจ้เลยก้นเอา นี่ก็ตัวงามอยู่พี่น้องเป็นปีกเพิ่นล่ะนี่ ไข่ที่นี่ของหลองแรงอยู่นี่น้ำทองนี่พี่น้อง นี่ คักอยู่พี่น้องคักอยู่ อ่ะเก็บพี่น้อง อีกอันหนึงครับผม พอดียางไป บ่เห็นมันพี่น้องนี่ ตัวหนึ่งครับผม กำลังงามครับผม ลอยครับผมไปกันต่อครับ สรุป ผลงาน ของตอนสายตอนสายพี่น้อง ดักเฮา กับดัก กิโลกับดักจิโปม แล้วแต่พื้นที่เพิ่นสิเอิ้นเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ จังได๋ก็ได้ผลพี่น้องก็พอได้อยู่ได้กินพี่น้องเนี่ย พอแล้วพี่น้อง ดักมา กับดัก สามสิบอัน เนี่ยกับดักเฮาสามสิบอันก็ได้ผลงานส่ำนี้พี่น้อง พอได้แจวพี่น้องพอได้แจวอ่ะจะได้เขามาเบิ่งกันให้บ่าวโจ้นี่เด้อพี่น้องเด้อเขามาให้เบิ่งให้กำลังใจบ่าวโจ้ แล้วก็เขามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวโจ้ในคลิปใหม่ๆไม่พี่น้องเฮาชมกันนะพี่น้องเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายใหญ่ห่างพอได้กับเขาครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม